เอาไปตำกินนะครับอย่าตำกินผู้เดียว ตำกินพี่กินน้อง กินน้ำครอบครัว กินกับหมู่กับฝูง กินกับกิ๊กกินกับหยังก็กินไป <laughs> บ่มี บอกเพิ่นโอ้ย
มื้อนี้แม่ใหญ่เป้ก็พามาตำพามากินอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนๆเนาะหลังจากฝนตกเราก็มากินตำบักหุ่งกันอีกครั้ง อยากกินก็กินพี่น้องเอ้ยอยากกินหยังก็ตำกินอันนั้นมื้อนี้แม่ใหญ่เป้อยากกินส้มตำกุ้งสดแล้วก็กุ้งสุกแล้วก็ปลาหมึก คิดอยากกินสามอย่างก็เลยเอามารวมกันสามอย่างเลยพี่น้อง เราก็ไปเบิ่งวิธีตำตามแม่ใหญ่เป้เลยจ้า มักแบบใดใส่แบบนั้นเด้อพี่น้องเด้อการกินตำบักหุ่งนี่ แซ่บนัวแตกต่างกันไผอยากกินแบบใดใส่ลงไปแบบนั้น แต่ถ้าใส่ตามแม่ใหญ่เป้ก็คือสิแซ่บคือจั่งแม่ใหญ่เป้ตำนั่นแหละจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้แม่ใหญ่เปซิมากิน ตำตำสามสหายตำกุ้งสดกุ้งสุกแล้วก็ปลาหมึกรวมกันค่ะ กินเลยจ้า
บ่มีซ่อนบ่มีส้อมดอก
อยากกินก็ไปเอาเองจ้า
ใส่มือแหละพี่น้องใครเป็น <laughs> ลองกินมือเบิ่งล้างมือละล้างจากมือวานนี่
ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ กันฮ้อนท้องก่อน
เป็นตาแซ่บขนาดเนาะตอนตำมันน้ำลายแตกน้ำลายแตนละ
กินเลยค่ะ มาเด้อกินน้ำกันพี่น้องเอ้ย
หลายคนมักสิเป็นนิสัยแบบนี้นะฮะ <laughs> คำแรก อยากกินตำบักหุ่งอยากกินตำบักหุ่ง คำแรกที่กินคือ กุ้ง <laughs> บ่ซั้นก็สิ้นตอนแบบนี้
จะกินน้ำหุ่งเด้อ
อืม อืม กุ้งตัวใหญ่ครับ โอ้ อันนี้หอม
ต้นหอมพ่อใหญ่ปอนปลูกเองค่ะ
อืมปลูกเองครับ คล้ายๆหอมญี่ปุ่นไปเลยเนาะ จากหอม หอมทำหอมแบงธรรมดา หอมแบงพอเมล็ด
อืม
นี่ครับพี่น้อง อืม อืม
อืม
อืม
ทุกอย่างมันคัดมาแล้ว แซ่บทุกอย่าง ขออนุญาตกินคำใหญ่มันยังแซ่บพี่น้อง
อันนี้ปลาหมึกอย่างนี้ไหม
ปลาหมึกหอม
ปลาหมึกหอม อ่ะ <laughs> ปลาหมึกหอม ค้นหามหอมสิวะ
คนห้ามหอมปลาหมึกหอม เราเลยก็มีหมดพี่น้องเอ้ย
ระหว่างกินส้มตำกับกินเฮาตัวซีเรียสกินอะไรอ่ะ
ส้มตำจ้ะ แซ่บกว่ากันหลายเลย
อืม
แบบบ่ต้องคิดเลยนะ
อืม ผักบุ้งกับผักบุ้งในสวนแล้วเนาะ
ฝนตกใส่
อืมยอดนะ
อร่อยมาก
ถ้าฝนตกนี่ยอดสวยไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องใส่อย่างเลย
ใส่อย่างไร ใส่ปากเราเนี่ยแหละจ้า
เก็บเอาฟรีๆอยู่น้ำสวน
อยากขายของให้เต้
บ้าหรือ เก็บเอาฟรีๆน้ำสวนได้เลย
สตอนี่แซ่บ
ปาดกุ้งอย่างมาหลายเถอะ บ้านจะเลี้ยงกุ้งจ้ะ หลายเหรอ
กุ้งพี่สะใภ้เอามาฝาก
อืม พี่สะใภ้แดก พี่เหมียวหรือพี่บน
พี่เหมียว
อืม แถวบ่ค่อยดี
ที่ข้าวเป็นที่แหละ
อืม ป่ะกินสิเป็นสิบนาทีละ ก็ยังบ่เบิดอีกหลายอีหลีพี่น้องเห็นหน่อยๆจังซี่เอาไปตำกินนะครับอย่าตำกินผู้เดียว ตำกินพี่กินน้องกินน้ำครอบครัว กินกับหมู่กับฝูง กินกับกิ๊กกินกับหยังก็กินไป <laughs> บ่มีบอกเพิ่นโอ้ยโตนี่เนาะ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะร้อนตัวแล้ว
บ่ได้ฮ้อนบ่ได้ฮ้อนจากการที่จะเว้ากันฮ้อนจากการกินบักฮง
เหรอ
ถ้าบ่ขากล้อง
เป็นยัง
ถูกแล้วผมอ่ะ กินหอมด้วยแถวดีๆอ่ะ ให้พี่น้องเห็นชัดๆด้วย กุ้งพี่น้องเอาไปต่อยในน้ำบักฮงกัน
หอมอินทรีย์ พี่น้องปลูกระบบอินทรีย์
บ่ต้องใส่ปุ๋ยแค่นี้
ใส่ปุ๋ยอะไร
ใส่พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอย่างนี้พี่น้อง
อืมปุ๋ยปรุงเองใช่ไหม
น้ำหมักปลา เฮ็ดเองหมดทุกอย่าง บ่ต้องซื้อ
อ๋อฮะกุ้งก็ยังเหลือปักเอกหนึ่ง
พวกมันบ่แม่นหน่อยๆบ่ได้ว่าพวดกินถ้วยน้อยๆกินบ่เบิดจักเที่ยว่าติเนี่ย อืม
กินส้มตำต้องมีเสียงพี่น้อง
ปึ๊บ โว้โว้โว้ อืม มักสตอผม นัว
เข้ากันเข้ากัน
อืม เป็นน้ำปลาร้าเนี่ย ทั้งใต้ก็ถือว่าจะกินกับน้ำบูดูมั้ง
ผัดกะปิ ก็อร่อย
อันนี้สลัดเขาเรียกว่าสลัดผักกาดหอม
รู้แต่ว่าคือสลัด <laughs> อันนี้หอมยังนี่
ผักกาดหอม หอมแดง
หอมแบ่ง
บางคนเอิ้นหอมนวล
คือใหญ่แท้
เพาะเมล็ด
หรอปกติมันใหญ่แบบนี้ไหม
ปลูกดีแล้ว ถ้าปลูกได้ธาตุอาหารครบกับง่ายประมาณนี้แหละ ถ้าปลูกบ่เก่งกับบ่ง่าย ถ้าคนปลูกที่เขาแบบเข้าใจปลูกง่ายปลูกไม่ยาก ปลูกง่ายปลูกไม่ยาก
เอาไปผัดก็อร่อยดิพี่น้อง
อืมแซ่บผักกับเห็ดเห็ดกับพ่อเอง ว้ายังเหลืออีกแล้ว
เอาไปผัดใส่เนื้อหมูก็อร่อยผัดใส่กุ้ง
ที่แรกว่าสิสวนมาเด้อมากินน้ำกัน โอ้ยกินใกล้เบิดแล้วค่อยสวนเนาะ <laughs> ก็สงสิบ่จริงใจเนาะ กินอิ่มแล้วตัวก็สวนคนอื่นบ่แม่น ลืมสวนแต่ตอนแรกฟ้าวหลายโฟกัสกับอาหาร
ยานบ่ได้กินนะ กลิ่นมันยั่วยวน
อืม กุ้งสุกมันก็จะหดลงนิดนึง
กล้ากินสดเพราะว่า มันอยู่บนบก
อืม
มันเลื้อยมาเทิงปูนเลยพี่น้อง เทิงปูนพะนะบนปูน
อืม
พื้นซีเมนต์บ้านนะพี่น้อง
ป่ะ จานน้อยๆยังมากินคักทางแท้แท้ ขนาดกินสองคนที่พี่น้องคิดว่าถ้ากินคนเดียวเนี่ยป้าด บ่เบิดดอก
กินไปเรื่อยๆ กินเกือบกูมือพี่น้องตำมะฮุ่ง
ทุกมื้อนั่นแหละ
ก็สิเป็นที่มักเหลืองตาย นั่นมันแซ่บ
อืมเบิดละ ถ้าเลี้ยงอีกโดน ซ้ำนี่แหละไป
อืม ขอลาพี่น้องก่อนเด้อ
อืม
ขอไปเล่มก่อนเด้อพี่น้อง
อืมได้เลี้ยงละ สวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมช่องแม่ใหญ่เป้กินแซ่บไปนำกันขอฝากช่องด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจแม่ใหญ่เป้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ